สวัสดีครับ วันนี้ช่องเสี่ยแบงค์ล้อเกวียนซิ่งนะครับผม พามาดูการเตรียมพื้นที่และการปลูก ข้าวโพดนะครับนี่ ปลูกข้าวโพดช่วงหน้าแล้งนะครับผมนี่เรามา บอกวิธีนะครับผมว่าปลูกยังไงเตรียมการเตรียมพื้นที่ยังไงนะครับผมนี่ โอเคเข้าเรื่องเลยครับผมคือขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนแรกคือ เราจะไถก่อนครับผมไถ ไถเสร็จแล้วก็เอาโรตารี่ตัวโรตารี่ครับผมปั่น ตีดินให้แตกนะครับผม ปรับระดับดินเสร็จเรียบร้อยครับผมเราก็หว่านปุ๋ยรองพื้นนะครับหว่านปุ๋ยรองพื้นครับผม หว่านปุ๋ยรองพื้นเสร็จทีนี้ก็เอารถไถมาชักร่องได้เลยครับผมเนี่ยอย่างในภาพนะครับอันนี้คือชักร่องครับผม นี่เราชักร่องเรียบร้อยครับผม พอชักร่องเสร็จก็ สามารถปลูกได้เลยครับผมนี่ก็ปลูกได้พอสมควรแล้วนะครับผมนี่ครับผมอันนี้ที่นี่บุรีรัมย์นะครับผมอันนี้ช่วงหน้าแล้งครับช่วงนี้ครับผม นี่ นี่วิธีการปลูกหน้าแล้งนะครับ นี่ คือปลูกหน้าแล้งคือเราต้องมีน้ำนะครับอันนี้เราได้บริหารจัดการน้ำเรียบร้อยคือ เราได้ต่อท่อเรียบร้อยเนี่ยครับผมได้ต่อท่อ ครับผมได้ต่อท่อพอดีเรา เจาะบาดาลนะครับผมทำเป็นระบบ submerse ระบบไปพลังงานแสงอาทิตย์นะครับผมโซลาร์เซลล์นะครับผม นี่ เราได้เจาะแล้วก็เราได้ขุดสระขุดสระไว้ทางโน้นนะครับผม นี่ขุดสระไว้แล้ว เราก็ปล่อยน้ำ ครับผมทำเราเดินท่อไว้เรียบร้อยไว้ ปล่อยน้ำลงแปลงข้าวโพดเนี่ยครับผมนี่เราต่อท่อไว้เรียบร้อยครับผมนี่ ครับผมคือเราทำเป็นร่องอย่างนี้คือเราจะปล่อยน้ำลงร่องนี้ให้เต็มเลยนะครับนี่ ครับผม นี่ ครับผมนี่พามาดูวิธีการปลูกข้าวโพดนะครับ นี่วิธีการปลูกข้าวโพดนะครับ นี่ ครับผม คือ เราจะใช้ท่อ พี วี ซี นะครับผม ท่อ พี วี ซี แล้วก็เอาขวดอัดลมนะครับผมขวดอัดลมมาตัดครับผมทำเป็นกรวยนะครับเพื่อที่ไว้หย่อนเมล็ดลงไปนะครับผม วิธีนี้คือเรา แบบช่วยในการแบบไม่ให้ปวดหลังนะครับ ไม่ต้องก้มนะครับ นี่ครับผมสุดยอดครับผม นี่ครับผมวิธีการปลูกก็คือเราจะปลูก จะปลูกร่องหนึ่งเราจะปลูกสองแถวนะครับ จะปลูกสองแถวนะครับ นี่ ครับผมจะปลูกสองแถวเว้นระยะห่างอยู่ที่ประมาณสามสิบเซนนะครับ ครับผมประมาณสามสิบเซนนะครับผมนี่ เราจิ้มลงไปแล้วเราก็หย่อนเมล็ดลงไปหย่อนเมล็ด ก็สอง สองเมล็ดนะครับนี่ ครับผมหย่อนข้าวโพดไปสองเม็ดนะครับ นี่ ครับผม นี่วิธีครับผมโดยที่เราไม่ต้องก้มนะครับผมนี่ เมื่อก่อนเราปลูกเราจะก้มนะครับจะปวดหลังครับผมอันนี้วิธีใหม่นะครับผม สุดยอด ครับผม นี่ <laughs> ลุง นะครับนี่ก็ลุงป้าน้าอานะครับผมญาติญาติกันเนี่ยนะครับมาช่วยกันปลูกนะครับ นี่ครับผม สุดยอด วิธีการปลูกของเราก็ไม่มีอะไรมากครับ ส่วนน้ำเราก็จะปล่อยน้ำลงในในร่องเนี่ยครับผมให้เต็มเลยครับผมนี่อันนี้คือวิธีการปลูกใน ในหน้าแล้งนะครับเราจะใช้วิธีนี้นะครับผม นี่ ครับผมถ้าหน้าไอหน้าฝนเราก็ อีกแบบหนึ่งครับผมแล้วแต่ ไอมีหลากหลายวิธีในการปลูกนะครับแต่นี้เรามาแชร์ประสบการณ์ในการปลูกไอวิธี ปลูกแบบยกร่องนะครับ ในหน้าแล้งครับผม นี่ โอเคครับผมวิธีการปลูกแล้วก็วิธีการเตรียมดินก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับผมก็โอเค นะครับผม นี่ อันนี้เราได้เดินท่อเดินอะไรไว้เรียบร้อยแล้วก็ปลูกเสร็จเราก็ปล่อยน้ำลงในร่องนะครับ นี่ ครับผมโอเค ท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณมากทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมนี่ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe หน่อยแล้วกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ นี่โอเคช่องเสียแบงค์ล็อกเวนซิ่งขอบคุณ ทุกคนมากครับสวัสดีครับ
ไม่เคยเวียนตาขาดตายอยู่
ลงมาใกล้ไง
โอ้เป็นเต้หน่อยนี่ <laughs> เป็นเต้น
<laughs> โอเคครับ